ค่ะน้องๆคะวันนี้มาร่วมแสดงความยินดีด้วยเนาะครบรอบ ยี่สิบสี่ ปีทีวี
ค่ะ ค่ะก็ หมายถึง อ๋อก็อยู่กับพวกเรามา ยี่สิบสี่ ปีแล้วนะคะ ก็ขอให้อยู่ทีวีพูลอยู่กับพวกเราไปนานๆนะคะ ก็จะคอยสนับสนุนไปตลอดค่ะ
ครับผม ครับ ก็ขอให้ทีวีพูลมีความสุขมากๆนะครับ ผมก็อวยพรให้ขอให้ทุกๆปีที่ต่อจากไปนี้ก็ดีเหมือนที่ผ่านมานะครับ แล้วก็มีความสุขกันทุกคนทั้งผู้รับชมทั้งทั้งทีวีพูลทุกคนด้วยนะครับ ก็ Happy Birthday แล้วกันนะครับ ขอมีความสุข
ก็ขอให้ทีวีพูลมีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็ ผลิตข่าวบันเทิงมาให้เราชมอย่างนี้ตลอดไปค่ะ
ก็ขอให้ทีวีพูลมีอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ มีมากกว่า มีไปเรื่อยๆเลยดีกว่าครับผม มีความสุขมากๆครับ
วันนี้อโลฮากันตรงไหนบ้างคะ
ก็ผมไม่รู้ไม่ทราบว่ายังไงนะครับก็แบบว่าปกติครับผมก็แต่งแบบมีคนจัดให้ครับผู้หญิงผู้หญิงมากกว่าครับผู้หญิงจะเป็นอโลฮามากกว่าครับ ครับผม
ก็หวานหวาน
ก็มาสีฟ้าฟ้าโทนอโลฮาทะเลทะเล ขาดขาดนิดนึง
ให้ฝากผลงานของน้องได้ไหมคะ
ครับพวกเราทั้งสี่คนนะครับมาจากภาพยนตร์เรื่อง Last Summer ฤดูร้อนนั้นฉันตายนะครับ เราเป็นตัวแทนนักแสดงนะครับ ก็มาฝากภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนไปติดตามชมกันเข้าวันที่เท่าไหร่ครับ
ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนทุกโรงภาพยนตร์ค่ะ
ฝากนิดนึง ฝากแฟนๆให้ติดตาม
ก็อยากให้ไปดูกันเยอะๆนะคะ เข้าโรงวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
น้องปานปาน
รอยยิ้มของน้องปันปันเนาะ
จ้ะ
อ่ะแต่